สนับสนุนโดย ไมโล ทรี อิน วัน
อร่อย
เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณหมอโอได้แนะนำเราว่าการออกกำลังง่ายๆ ที่จะช่วยเพิ่มความสูงได้ก็คือการกระโดดเชือก
อืม
น้องๆสองคนกระโดดเชือกกันเป็นหรือเปล่าคะ
โอ้
เป็นค่ะ
แต่เกมกระโดดเชือกแบบสุขศึกซ่านี่ไม่ธรรมดาค่ะคุณโด่ง
ถูกต้องครับวันนี้พี่โด่งขอบอกเลยนะครับสุขศึกซ่าเราจัดเกมกระโดดไว้ให้กับน้องๆทั้งสองคนกันด้วยพร้อมกันหรือเปล่าครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาละครับกลับมาอยู่ด้วยกันนะกับเกมโดดเด้งสูงอ่ะ
กติกาก็คือ คุณลูกๆต้องกระโดดเชือกให้ได้ ห้า ครั้ง จากนั้นต้องรีบไปกระโดดเพื่อหากุญแจที่ถูกซ่อนอยู่ภายในไข่ลอยฟ้า โดยจะต้องหากุญแจให้พบ สาม ดอก ในระหว่างที่กระโดดหากุญแจทุกๆ สามสิบ วินาที ฝ่ายตรงข้ามจะเทแป้งลงมาแกล้งคุณแม่ ในปริมาณที่มากขึ้น ถ้าไม่อยากให้คุณแม่โดนแป้งไปเต็มๆ จะต้องรีบโดดนะคะคุณลูกๆ
ติวเตอร์พร้อมหรือยังครับ
พร้อมนะครับ
เริ่มครับเอาละครับ
หนึ่ง
เอาครับ
อ่า
หนึ่งครั้งแล้ว
โซ่โซ่โซ่แล้ว
สองครั้ง
สองดีมากค่ะ สามแล้วสามครั้งแล้ว
สามครั้งแล้ว เอาครับโดดค่รับ
สี โอ้ยกระโดด
เอาละครับเด้งเด้งเอาหากุญแจช่วยคุณแม่ได้
เออ
เอาเอาได้มาหนึ่งลูกเปิดดูเร็วเอาเปิดดูเปิดดูใช่กุญแจไหมเอากุญแจ
เปิดแล้วเปิดเปิด ไอ้กุญแจใครใคร
ไปเลยครับเร็วเร็วเร็วช่วยคุณแม่
เร็ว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 
เอาละครับ เอาละครับช่วยคุณแม่ให้ได้อ้าวได้แล้วหมุนหมุน
เร็วเร็วตอนที่สอง
หมุนหมุน อ้าวเปิดแล้วแป้งอันที่สอง
เร็ว
เอาวางไปไปแล้วไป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 
เร็ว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  ได้แล้วติวเตอร์
ไปไป อ้าวได้แล้วเปิดกุญแจหรือเปล่า
เร็วเร็ว
ดูครับกุญแจหรือเปล่า
แม่หาคุณแม่
ไม่ได้จิ้งจกโอ้ หาต่ออยู่
คุณแม่โดนหนักแล้วคุณแม่โดนหนักแล้ว
อ้าว อ้าวเปิดเปิดใช่กุญแจไหมอ้าวกุญแจไปเลยช่วยคุณแม่เร็ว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 ค่อยๆเสียบค่อยๆเสียบ
ไปไขเร็วไขเร็วไขเร็ว เร็วเร็วเร็ว
อ่าอันนี้แน่เลยอันนี้อันนี้
อีกดอกหนึ่งอีกดอก
ใจเย็นๆโอ้คุณแม่โดนไปตลอดนี้แป้ง
เร็ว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 
โอ้ อ้าวหมุนหมุน
หมุนหมุนเร็วเร็ว
ค่อยๆหมุนใจเย็นๆอ้าวเปิดได้แล้วเอาละครับดึงออกมาไปแล้วเร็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 วดอกสุดท้ายดอกสุดท้าย
เออ
เอาเปิดเปิดใช่กุญแจไหม
ลงแล้วเร็ว
ใช่ไปเลยไปเลยติวเตอร์ไปแล้วเร็ว เปิดดอกสุดท้าย
ดอกสุดท้ายโซ่โซ่เร็วเร็วเร็ว
ติวเตอร์ติวเตอร์ ครบยังครับ
เร็ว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 
เร็วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเร็วเร็วคุณแม่พาน้องไปแล้วครับเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
โ
เร็วมากค่ะคุณแม่โอ้
อ้โห เอาละครับช่วยคุณแม่ออกมาได้แล้ว
โอ้
โอ้
ย
เป็นยังไงบ้างติวเตอร์ นี่โอ้สนุกเราดูคุณแม่เราดิไปแปลแปลแปลปลอบใจคุณแม่หน่อย ขาวทั้งตัวโอเคครับคุณหมอครับอย่างนี้เดี๋ยวเราจะให้อีกทีมหนึ่งเขาลองแข่งขันกันดู
โอเคค่ะคราวนี้ถึงตาน้องติวเตอร์
เอ
แล้ว
อเออเออเดี๋ยวเราตามดูทีมที่สองครอบครัวน้องไทยพร้อมหรือยังน้องไทย
พร้อมค่ะ
ว้า วถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวฟังสัญญาณจากพี่หมอครับอย่าเพิ่งครับโอ้โหนี่ซ้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่ฟังฟังสัญญาณพี่โหน่งก่อน
ซ้อมใหญ่เลย
วิทวิท
เริ่มครับเอาละครับอ้าว
เอา หนึ่ง สอง สาม
ใจเย็นๆครับ
สี่
เออเออ
ห้าโอเคค่
โอเค
อ้าวถึงเวลาเด้งแล้วเด้งเด้งตรงนี้เด้งมาที่ตรงนี้
ะ โอ้ ย เอา
เด้ง
เอาตามตามโอ้ยนั่นไงกุญแจ
นู่นไปนู่นแล้ว อ้าวเจอกุญแจถ่ายยื่นแม่เลยถ่ายยื่นแม่เลย
เร็ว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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเสียบดูครับ
เสียบให้เข้าก่อนติวเตอร์เตรียมติวเตอร์เตรียม
ค่อยๆเสียบดูใจเย็นๆค่ะใจเย็นค่อยๆเสียบค่อยๆเสียบ
เสียบให้ดงตูรูได้
ลองดูครับ
เร็ว
ลูกแปลว่าลูก
อ่ะอ่ะเปิดได้แล้วโอเค
เอ อ ออกมาได้เลยค่ะออกมาได้เลย
เปิดได้แล้วเอาซื้อเลยเอาวางไว้เลยครับวางไว้เลยวางไว้เลยอ่าโอเค
เอ อ ต่อ
ต่อเลยต่อเลย
โอเคโอเค
โอเค
เอาโอ้
เด้ง
เอาไม่ใช่เอาไม่
ยโดนอีกแล้วเด้ง
ต่อเด้งเด้งต่อเอาใช่หรือเปล่า
ออกเด้ง
ใช่ไหมครับกุญแจไหนพี่ลงดูนี่เฮ้ยนี่ไงกุญแจ
เอาเร็
เร็ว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 
ว โอ้
โดนระเบิดแป้งไปอีกแล้วอ้าว
ยโดนอีกแล้ ว ค่ะ
ระเบิดแป้งระเบิดแป้ง
ใจเย็นๆลูกต้องเอาให้เข้าให้ได้ก่อน
เอาละครับใจเย็นๆครับน้อง
เหมือนเมื่อกี้
เร็วเร็ว
ชาย
ลูกลูกยังไม่
เร็ว
อ้าวใจเย็นๆใจเย็นๆเอาได้แล้วได้แล้วหมุนแล้วดึงก่อนดึงก่อนดึง
เอาเอาเอาเร็ว
ดึงเอาเอาเอาลงไปเลยเอาลงไปเร็วเร็วเร็วเด้งเด้ง
แล้วใช่
เด้งเด้งเด้งโอ้โหแม่โดนระเบิดแป้งใหญ่แล้ว
เร็วเร็วเร็ว เหลืออีกสองกระปุกเร็ว
นั่นไงโดนไปไป เร็วเราไปเอาละครับ
เร็วเร็ว สิบสี
แม่กำลังจะโดนระเบิดอีกแล้ว
่สิบสามสิบสอง
แม่ยังยัง
โอเค
สิบเอ็ด
หรือเปล่าเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเร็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 ว
สิบ เอาเร็ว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 สุขสุข
หยุดเวลา โอ้เป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะน้อง
เลอะ
สนุกค่ะ
ทาย
สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะเราถามคุณแม่ของคุณนะ
อ๋อ
หันมายืน
ครับ
งั้นให้คุณหมอโอรบกวน
ดีๆก่อนไทย
ครับ
วิจารณ์ลีลาของน้องๆทั้งสองทีมหน่อยนะคะ
คุณแม่มายืนตรงนี้ด้วยเลยดีกว่า
เอ่อ ต้องบอกว่าน้องๆนี่แบบมีความตั้งใจจริงๆนะครับที่จะช่วยคุณแม่อันนี้ก็คือความตั้งใจเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกับว่าถ้าเราอยากสูงเนี่ยเราต้องมีความตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
โอ้ย มีคำถามที่คุณพ่อคุณแม่ฝากมาถามอีกนิดนึงว่าอาหารอะไรคะที่ทานแล้วจะเสริมความสูงของลูกได้
ครับ
อืม
เอ่อง่ายๆเลยกลุ่มที่มีแคลเซียมสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นนมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าง่ายๆเลยปลาเล็กปลาน้อยทั้งหลายนะครับแล้วก็กลุ่มพวกงาทั้งหลายนะครับ
ค่ะ อื
โอ้คุณหมอครับ
ง่ายๆ
มค่ะ
กะปิก็แคลเซียมสูงอะครับ
ง่ายๆจริงๆปลาร้าก็แคลเซียมสูงนะครับ
โอ้
รู้สึก
ที่จมูกโด่งนี่โด่งเพราะปลาร้าเลยนะครับ
โอเค
โอ้
ขอบอกครับผม
แต่จริงควรจะต้องโด่งกว่านี้นะเพราะว่า
เอาจริง
อ่า
กินข้าวเหนียวเยอะมันเลยลงไปนิดหนึ่งอะไรนี้นะครับ
โอ้ น่าสิครับ
ต้านฤทธิ์กันอยู่อืมค่ะ
คุณหมอครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่เขาไม่สูงแล้วอ่ะแต่เขาอยากจะสูงแล้วไปผ่าตัดเพิ่มความสูงนี้ได้ไหมครับ
ครับ ครับจะบอกว่าเป็นการที่ทรมานมากกว่าจะฝังกระดูกฝังตะปูฝังอะไร
ค่ะ
ครับ
เข้าไปในขาเนี่ยให้ยืดได้ทีละวันละหนึ่งมิลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เจ็บปวดมาก
เจ็บมาก
อ
โอ้โหฟังแล้วเจ็บปวดครับเอาเป็นว่าพวกเรากินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วออกกำลังกายดีกว่าดีไหมครับ
ื ม ค่ะ อ่า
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 เอาละครับและนี่คือความรู้ที่คุณหมอนะครับนำมาฝากพวกเรานะครับ และตอนนี้ครับเดี๋ยวพี่หลงจะมาสรุปคะแนนแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าระหว่างทีมของน้องติวเตอร์กับทีมของน้องทรายเนี่ย
ค่ะ
ใครชนะในวันนี้กันแน่ เกมที่สองนะครับที่ตัดสินกันด้วยเวลาและความเร็วนะครับ พี่โด่งขอบอกครับ ทีมของน้องติวเตอร์ทำเวลาได้ทั้งหมด สามนาทีสามสิบหกวินาทีครับ โอ้เก่งมากเก่งมากอ่าส่วนทีมของน้องทรายนะครับทำเวลาได้ สองนาทีสามสิบหกวินาที
สรุปคะแนนในเกมที่หนึ่งดวลแดนซ์ ทั้งคู่ทำคะแนนเสมอกัน เกมที่สองโดดเด้งสูง น้องทายทำเวลาได้ดีกว่า ผลการตัดสินในวันนี้ น้องทายจึงเป็นผู้ชนะ
สรุปแล้วนะครับทีมของน้องไทยชนะนะครับ ก็วันนี้ได้มาร่วมสนุกกันครับแน่นอนครับรายการสุขศึกซ่าของเรามีโล่ครอบครัวสุขภาพดี
ใช่ค่ะ
ครับให้ผู้ชนะ
อ่า
โอเค ครับ
ติวเตอร์ก็ได้ด้วย
ครับผม
และนอกจากโล่แล้วทั้งสองทีมยังได้รับทุนการศึกษาจากทางรายการมูลค่า
ครับ
ห้าพัน บาทค่ะ
ว้าวเรายังมีไมโลให้กลับไปดื่มที่บ้านด้วยครับไมโล three in one ครับ
และเรายังมีเหรียญทองมอบให้กับผู้ชนะนะคะ ขอเชิญน้องติวเตอร์มอบให้กับน้องทายค่ะ
อ่า นะครับแล้วก็ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ครับทุกวันอังคารบ่าย สามสี่สิบห้าครับเราจะมาสนุกด้วยกันนะครับกับเกมแล้วก็สาระความรู้แบบนี้ครับกับเกมสุขศึกซ่า วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
อยากสูงทำได้ง่ายออกกำลังกายเป็นประจำ เข้านอนแต่หัวค่ำขยันหม่ำอาหารดีๆค่ะ